ก็ขอ ปรารภ ญาติโยมทั้งหลายอย่างน้อย เนื่องจากว่ามื้ออื่นเป็นวัน สำคัญ ตามประเพณี โบราณอีสานของเฮาเพิ่นได้กล่าวไว้ เรียกว่าบุญห่อข้าวสาก มื้ออื่น ประเพณีในฮีตสิบสอง บุญเดือนสิบ นี่เพิ่นว่าบุญเดือนสิบ พวกเฮาทั้งหลายก็ถือ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมา จนหอดลูกหอดหลานหอดเหลน ตามลำดับมา ถือว่าเป็นประเพณีอันสำคัญ คือเคยปรารภปันฟังและเรื่องห่อข้าวน้อย ห่อข้าวน้อย มื้อหนึ่งไปวัดเทพมงคล ข้าเจ้าก็ยังใหญ่เต็มขอบวัดอยู่ แต่ข้าเจ้าห่อบ่ห่อคือ โบราณเนี่ยคู่มือนี้เอาหนังสือพิมพ์มาหลดๆบ้างปูหลดๆเอาเป็นผ้าเป็นผ้าไปเลยว่าจันต่อโอ้ห่อข้าวสมัยใหม่ไว้วะ บ่ห่อเลยว่าจันต่อย่านพี่น้องเอาไปยากมั้งบางส่ง ย่านญาติเพิ่นกินยาก เพิ่นเลยบ่ได้ห่อข้าว จะว่าโบราณนี่เพิ่นฉลาด เพิ่นอยากทำบุญให้ครบ เพื่อแผ่แก่บรรดาสรรพสัตว์ เพิ่นจังได้ทำบุญคันฮอดมื้ออื่นจังซี่เพิ่นสิทำบุญสองเทื่อ หรือบุญเข้าประดับดินก็ทำบุญสองเทื่อ ห่อข้าวสากนี่ก็ทำบุญสองอย่าง อย่างหนึ่งคือ ห่อข้าวน้อย อย่างหนึ่งคือถวายสังฆทาน อานิสงส์มันเกิดต่างกัน ห่อข้าวน้อยนี่ โบราณบรรห่อเป็นสองห่อห่อหนึ่งหมากผู้บุรี เอาไว้ตอนปู่ย่าตายายผู้ตายไปแล้วนี่ ห่อหนึ่ง ของข้าวของหวาน เพิ่นสิเฮ็ดสองห่อยิบใส่กันอย่างดี เป็นศิลปะอันหนึ่งในเบิ่งแล้วงามในเพิ่นเฮ็ด ลูกหลานคู่มือนี่บ่เห็นห่อข้าวน้อย บางคน โบราณเพิ่นเฮ็ดงามว่าซั่นเถาะ อันนี้เพื่อประโยชน์ ให้แก่บรรดาสรรพสัตว์บางจำพวก อย่างสัตว์เดรัจฉานจังซี่เฮาก็บ่ได้คอยให้มัน อย่างพวกมดพวกอิหยังต่างๆจังซี่ เฮาบ่ได้คอยตั้งใจให้เด้ พุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้การเจริญเมตตาเนี่ย ภิกษุฉันภัตตาหารแล้วอิ่มแล้ว เหลือข้าวติดบาตรนิดๆหน่อยๆและก็อาหารนิดๆหน่อยๆอยู่ในบาตรนั้น และตั้งความ ตั้งจิตตั้งใจว่าซั่นเถาะด้วยเมตตาธรรม เพื่อจะให้เกิดประโยชน์แก่บรรดาสัตว์เล็กสัตว์น้อย มีหมดเป็นต้น แล้วก็เทลง เพิ่นเพิ่นตั้งจิตตั้งใจด้วยเมตตาจังซี่และก็ทำทานลงไปคือเทเข่าที่เหลือนั่นล่ะ อานิสงส์ก็บ่แม่นน้อย พุทธเจ้าพระองค์ตรัสไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยห่อข้าวน้อยเนี่ยจึงเป็นประโยชน์แก่พวกมดพวกไก่พวกหมาพวกหมูนำและนอกจากนั้นก็พวกอมนุษย์ ซึ่งตาเฮามองบ่เห็น เรียกว่าอธิสมานกาย อธิสมานกายนี่คือบ่ปรากฏกาย เฮาสิเบิ่งโดยตาเนื้อบ่เห็นจะต้องอาศัยผู้มีตาใน นี่อย่าลืมได้ว่าโลกของเฮานี่มันมีสิ่งลึกลับอยู่ เอากล้องจุลทรรศน์เบิ่งก็บ่เห็นเพราะมันบ่แม่นเชื้อโรค อันนี้เป็นส่วนนามธรรมมันไม่ใช่รูปธรรม เป็นเพียงนามธรรมเรียกว่าคันสิเว้าภาษาง่ายๆเพิ่นว่าพวกวิญญาณ เป็นนามธรรมสิเอากล้องจุลทรรศน์วิทยาศาสตร์ยังไปส่องเบิ่งบ่เห็นตัวนี้ จะต้องอาศัยพลังภายใน ผู้ที่มีพลังภายในก็สามารถที่มองเห็นได้ พวกอมนุษย์ทั้งหลายนี่จังสิได้กิน บัดนี้เฮาถวายสังฆทานบัดนี้ คันเฮาถวายสังฆทานพวกนี้สิบ่ได้กินน้ำสัตว์เดรัจฉานก็บ่ได้ สมมติว่าญาติของเฮาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจังซี่ เฮาอุทิศส่วนกุศลไปให้บ่ได้เด้ เฮาอุทิศส่วนกุศลไปให้เทวดาเพิ่นก็บ่ได้ เพราะอาหารของเทวดาเป็นทิพย์ คันญาติของเฮาไปเกิดเป็นเทวดาจังซี่ ก็บ่ได้รับ ญาติของเฮาไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็บ่ได้รับ ญาติของเฮามาเกิดเป็นมนุษย์ ก็บ่ได้รับ ที่เฮาอุทิศส่วนกุศลไปให้ ผู้ที่ได้รับก็คือญาติของเฮาตายไปแล้วไปเกิดเป็นเปรต คำว่าญาติของเฮานี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าคนแต่ละคนนี่บ่เคยว่างจากญาติที่ตาย เพราะว่าสังสารวัฏนั่นมันยาว อย่างพระเจ้าพิมพิสารนี่ก็ กว่าญาติเพิ่นสิได้มาได้รับนี่ได้เก้าสิบเอ็ดกัปนี่ จังมาได้รับ เรียกว่าเก้าสิบเอ็ดกัป จังได้รับ จังพ้นจากภาวะของความเป็นเปรต เพราะฉะนั้นเนี่ย เพิ่นจังทำบุญสองอย่างวันสำคัญคือบุญเดือนเก้ากับบุญเดือนสิบ อันหนึ่งห่อข้าวน้อยเพื่อประโยชน์แก่อีกสัตว์จำพวกหนึ่ง บางเทื่อญาติของเฮาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มันเพิ่นก็สิได้รับ คันญาติของเฮาไปเกิดเป็นอมนุษย์เพิ่นก็สิได้รับ ที่นี่นอกจากนั้นน่ะญาติของเฮาไปเกิดเป็นเปรตเฮาก็ถวายสังฆทานหรืออุทิศส่วนกุศลไปให้ คันญาติของเฮาได้รับอนุโมทนาสาธุการเพิ่นก็ได้รับ ส่วนแห่งบุญที่เฮาทำไปหั่น นี่เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายกัน จังได้พากันเหตุพากันทำมาตามลำดับลำดับมันมีประโยชน์ คนละอย่าง ดังที่กล่าวมานี่ มื้ออื่นเป็นวันห่อเข่าสาก พวกเฮาทั้งหลายกันไปร่วมกันฟังเทศน์เรื่องปฐมสมโพธิกถา ความเป็นมาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภาคพิสดาร บ่แม่นภาคย่อเด้ ภาคพิสดารเรียกว่าปฐมสมโพธิกถา ประวัติความเป็นมาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาร่วมกันที่วัดใหญ่มืออื่นทั้งพระเจ้าประสงค์สมณเณรทั้งคุณแม่ขาวกับไปร่วมกันพุ่นเบิด เหลือแต่ผู้เฝ้าวัด มืออื่น ฟังเทศจบผู้ใดจังสิได้ออกมา เพราะมันเป็น ประเพณี ที่เคยถือปฏิบัติกันมา ห่อเข่าสากนี่ไปร่วมกันที่วัดใหญ่ ส่วนออกพรรษานั่นบัดนี้ มาร่วมกันอยู่นี่บัดนี้ฟังเทศอยู่วัดเก่าบัดนี้ นี่หลวงพ่อเพิ่นแบ่งให้ในหัน เมื่อ เมื่อสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนั่นมาร่วมกันอยู่นี่ มาตักบาตรเทโวอยู่นี่อ้อมพระประธาน เหตุคือเก่า หลังจากนั้นแล้วก็จังคอย ฟังเทศต่อ อันนี้เพราะฉะนั้นทั้งเฮาจังเอาถวายสังฆทานมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ได้ โทรไปกราบเรียนหลวงพ่อใหญ่ พระกันเตรียมเด้อ อันนี้ข่าวบุญนำ วันที่แปด เออภายในเด้อล่ะเด้อ กราบเรียนหลวงพ่อเพิ่นนี่เด้อ แต่ที่โทรไปอีกอยู่ดอกก็ได้มื้อวานนี่โทรศัพท์ก็ดีเกือบเดือน อนิจจาวสังขาราโทรศัพท์มันเสีย <laughs> วันที่แปดกราบเรียนหลวงพ่อแล้วว่า ทั้งหัวตะพาน ไผ่ใหญ่ลืออำนาจ เข่งใหญ่โขกเลาะโนนแค้น คุ้มคุ้มเฮานี่ทั้งเบิดแหละบ่ชะเนงบนแพงแสนสุข อำเภอ ก็สิไปถวายสังฆทาน ร่วมกัน คือเคยคือเคยไปว่าซั่น ทั้งเสนางเพิ่นก็สิไปได้ไปบ่หน่อยได้เสนางก็ดิเมื่อหันคือสิม่วนเติบอยู่ดอก พวกเฮาก็พากันเตรียมเตรียมว่าซั่นเถาะทางภายในก็เตรียมเด้อล่ะเด้อบ่ให้เพิ่นเฮ็ดครัวเด้ รวมแล้วสองร้อยสอง ชีวิตผู้ใดอยู่หั่นหลวงพ่อเพิ่นว่า ทั้งห้องกรรมฐานหกสิบแปด พระ ทั้งปริยัติก็สี่สิบเณรก็หกสิบกว่าทั้งแม่จี้แม่ขาวก็ยี่สิบกว่ารวมแล้วสองร้อยสอง เพิ่นว่า <laughs> พากันเตรียมไปว่าซั่นเถาะ จะว่าหลวงพ่อว่าวางฝนใหญ่ลงมาหั่น สายห้องกรรมฐานฝากสาไปทางหันอันเลาะริมทางแม่นเบิดเลาะริมห้วยนั่นทางใต้นั่น หลวงพ่อเพิ่นเตือนอยู่ว่าซั่น พากันย้ายสิ่งย้ายของเด้อ ขึ้นมาทางเทิงหลวงพ่อเพิ่นว่า พากันขึ้นมาเด้ว่าซั่น พอทำวัดลงไปฟังเทศน์ลงไปแล้วเพิ่นก็เอ๊ะหลวงพ่อเพิ่นเว้าซื่อๆมั้งเพิ่นว่า ฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มยังเฉยอยู่มันบ่ได้มาว่าซั่นเพิ่นก็เฉยซั่นแหละนอนว่าซั่น ผู้บ่ใส่อังสานอนก็มีว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นว่า ตีสี่ว่าซั่นน้ำผู้ มันมาว่าซั่น เกี่ยงอ้อยๆเลยเพิ่นว่า ทั้งสาดทั้งเสื้อทั้งจีวรทั้งของใส่ของสอย น้ำพัดไปเรียบเลยว่าซั่นถนนที่เฮาขี่ไปอันเข้าไปอันทางลาดยางนั้นขาดไปเจ็ดเมตร หากว่าแล้วเดี๋ยวนี้ว่าซั่นหลวงพ่อ แล้วแหละหลวงพ่อก็มานี่ก็มานั่งนี่แหละว่าพอดีโทรมาพอดีเพิ่นว่าหลวงพ่อว่า เมื่อคืนนี่ อันอย่าไปเด้อไปทั้งพี่ว่าซั่นเพราะทางที่ตะวันตกอย่าเข้าว่าซั่นเพิ่นว่ามันทางยาก เข้าทางเก่าเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าถนนแล้วแล้วล่ะว่าซั่น ทางการบ่ได้มาเห็นหลวงพ่อเห็นแล้วก่อน อันนี้โทรไปทางมันแก้ง เพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายก็พากันเตรียม วันที่แปด แล้วบนข้าวสากแล้วก็เช้ามีแห้งจักหน่อย บางที่อาจสิพาไปเยี่ยมอาจารย์มหาใสจักหน่อยเด้อ จากรถสองรถ แล่นตะลอยตะลอยบ่บอกเพิ่นดอกไปโลดพ่อบ่พ่อก็บ่เป็นหยัง ไปฮอดบ่พอเฮาก็ไปสังสรรค์กันแล้วก็มา ซั่นตัวเนาะ <laughs> บ่สิบ่ว่าหยังตัวอาจารย์มหาใสเพิ่นอยู่ผู้เดียวนึง เอาอีหยังไปก็เฮานี่เอาไปให้เลี้ยงเฮานี่ล่ะวะ <laughs> เนาะเพี้ยนก็เพี้ยนเฮานี่ล่ะเนาะกินก็กินเฮาข้าวเที่ยง สิชวนไปก่อนไปบันแก้งอยู่ดอกจักหน่อยอยู่สิชวนทั้งวัดใหญ่จักหน่อยไปจักสองคันรถ ไปเยี่ยมเพิ่นจักหน่อยเพิ่นอยู่ผู้เดียวแต่รู้ตนเพิ่น แต่เพิ่นก็บ่เหงาดอกเพิ่นมีหมู่เพิ่นอยู่คือ คอมพิวเตอร์ <laughs> เพิ่นบ่เหงาดอกว่าซั่นเนาะอาจารย์มหาก็ดีอันนี้ยังปรารภสิ่งละอันพละหน่อยเพิ่นฟังเรื่องบุญข้าวสากมุนีญาติโยมทั้งหลายก็มาร่วมกันถวายสังฆทาน เมื่อวานเมื่อก่อนอาตมาก็เว้าธรรมะเรื่องกรรมบันดาลให้ฟัง อย่าไปเชื่อแนวอื่นได้เชื่อกรรมผู้ที่สิที่ผู้ที่สิถือเลขก็เชื่อกรรมเด้ คันกรรมสั่งมาบ่เกี่ยวของกับถือเลขนี่จ้อย <laughs> เห็นแนวใดก็บ่ถือว่าซั่นเถาะ ซื้อก็ได้แต่เลขว่าซั่นมาใส่กระเป๋า ยิ้มเพิ่นก็ได้ซื้อแต่ละเทื่อว่าซั่นเถาะ โอ้คักแท้ๆซื้อเลขนี่ม่วน บ่ผิดไผผัวก็บ่ผิดเมียเมียก็บ่ผิดผัว เพราะอีหยังมักนำกัน ก็เลยบ่ผิดของมองใจกัน พอซื้อแล้วได้เลขแล้วก็เอามาใส่กระเป๋าไว้ยิ้มบางคนก็มาเสี่ยงอีก คันฝันดีสิซื้อเพิ่มเพิ่นยังไหวอยู่ ผีหัวหลอนมามาตัวเอาซะ ซื้อเบิดเงินบางหลายนึงบ่ได้รถบ่คุ้มค่าซื้อว่าซั่น ปานนั้นก็เที่ยวซื้ออยู่ซุงวดเด้คนก็ดิ อาตมาแล้วว่าเอ๊ะเงืดคนเว้ย ธรรมดาเขาไปค้าไปขายนี่สมมุติว่าไปขายตำบักหุ่งนี่ลุบ ขายเทื่อใหม่ก็ลุบขายเทื่อใหม่ก็ลุบ ขายหอดสามเทื่อสี่เทื่อห้าเทื่อยังลุบคือเก่า คันมีผู้ยังขายต่อแสดงว่าผู้นั้นหลายเติบว่าซั่นเถาะ คิดคณิตศาสตร์บ่เก่ง ขนาดขาดทุนดูยังขายตำบักหุ่งเฉยอยู่จังซี่ อันนี้ก็คือการซื้อเลขแต่ละเทื่อซื้อเลขแต่ละเทื่อบัดเทื่อละสิบบัดเทื่อละเศร้า บัดเทื่อละร้อยบัดเทื่อละพันว่าซั่นเถาะ ซื้อย่ำใดก็จ้อยแต่หากสุดแต่ซื้อ จังว่ามันบ่รวยนั่นน่ะเพราะว่ากรรมบ่บันดาลเนาะ <laughs> เรียกว่าสร้างกรรมมาบ่ถูก ไผอยากถูกเลขหั่นมันต้องทำกรรมอีกชนิดหนึ่ง ถ้าอยากถูกเลขนั่นเพิ่นเอิ้นลาภร้อย คันเฮาทำบุญบ่ลาบร้อยนี่บ่ถือเลขสนุกซั่นเนาะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปหาซื้อหลาย ไปซื้อกระดาษซื่อๆคันอยากได้ให้เขียนเอาเลขนั่น ซื้อเองเขียนเองบ่มีลุบ บ่มีเสียเปรียบบ่มีขาดทุน อาตมาอยากให้ซื้องวดละหมื่นละหมื่นละหมื่นเลย คันเฮคืออาตมาว่านี่รับรองเลยสามงวด ก็ได้สามหมื่น สิบงวดก็ได้แสนหนึ่ง เศร้างวดก็ได้สองแสน ผู้ใด คันซื้ออาตมานั่น ให้ซื้อเลยว่าจันทอซื้องวดละหมื่นละหมื่นละหมื่นเราชอบเลขตัวไหน ไล่แต่แต่หอหกหาพากันไปเที่ยวไปพ่อเจ็ดแปดเก้าก็ลืมบ้านเก่าหลังเงาเง่มาพ่อเห็นกันกับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตุ่มอยู่ค่อย ซื้อมันเบิดทั้งสิบโตนั่น ตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ คันมันผิดหล่อนมาว่าอาตมาโลดอันนี้ความเบาของหลวงพ่อเด้หลวงพ่อใหญ่เป็นแกล้ง <laughs> คันผู้ใดซื้อจังซี่แล้วบ่ผิดว่าจังเถาะอยากได้เลขเจ็ดตัวก็เขียนเอาอยากได้เลขห้าตัวก็เขียนเอาอยากได้เลขสามตัวก็เขียนเอา ในเมื่อเขียนแล้วก็ เอาเงินหมื่นใส่กระเป๋าเฮาไว้เงินเฮานั่นล่ะ เอาเลขใส่ไว้นำกันใส่กระเป๋าหลูดซิบไว้อย่างดีรักษาให้มันดีๆ คันเลขออกแล้วจึงไปเปิดเบิ่งบ่หายเงินนั่น ได้ บ่มีเสียบ่มีพลาด อยากได้หลายซื้อหลายอันนี้ อยากได้น้อยซื้อน้อย ซื้อแล้วบ่ลุบ ว่าซั่นเถาะ <laughs> แม่นบ่ซ่า <laughs> ผู้เพิ่นถือเลขดูๆนี่ <laughs> อันนี้เว้าเพิ่นฟังดอกรู้ตนพ่อไม่ออกว่าซั่นเถาะลุบเท่าใดก็พากันซื้ออยู่เว้าจังได๋จังใดก็ยังซื้ออยู่ บางเทื่อเว้าความใดก็จับเอาไปเป็นเลข <laughs> ซื้อย่ำใดมิตรจันลั่นซื้อย่ำใดมิตรจันลั่นมันคือข้าวมาสร้างวัดใหม่ๆไข่ในแม่เว้ย ช่วงมาสร้างวัดใหม่ๆหั่นโอ้ยจะแม่นคักแห้งเทวดาเพิ่นซอยอยากให้สร้างวัด เว้าแนวใดออกว่ามันเป็นเลขเป็นเบอร์ไปเบิด เอาไปอามาเกือบบ่ได้ฉันอาตมาก็ดีเขาเจ้ามานั่งเฝ้าหลาย ไปให้พอออกอยู่บ้านใหญ่พุ่นมิดอิ่มซิมเลยบัดนี้บ่เว้าจักความ สู่เจ้าแล้วอาตมาบอกเลขว่าซั่น จื้อไว้ได้ว่าซั่น คันผู้ใดเว้าแล้วบ่ได้ได้ว่าซั่นอาตมาไปว่าอยู่ที่ประชุมอาตมาสิบ่ได้ฉันว่าเขาได้คู่มื้อนี้ว่าซั่น มานั่งเฝ้าว่าซั่นเถาะ <laughs> เฝ้าบ่แม่นเฝ้าถ้ามาเฝ้าจนฮอดเกือบเที่ยงวันนี้แม่ เลยเที่ยงแล้วพระสิฉันได้เว้ย เราบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอย่าได้ตั้งแต่เลขแล้วมานั่งเฝ้าเอาไว้ว่า อันช่วงหันมาเพิ่นถือดูแน่กอมัน <laughs> คู่มือนี่มันหลุยแล้วล่ะเด้ออย่าพากันเอาไปซื้อได้เว้าความใดก็ดี มันหลุยแล้วว่าซั่นเนาะ เพราะว่าอีหยังติเพราะว่ากุฏิก็เกือบพอแล้วว่าซั่นเถาะมันก็เลยหลุยซั่นเด้ ยังเหลือแต่โบสถ์นี่แหละพากันมาสร้างโบสถ์สิซื้อเลขแต่ละเทื่อละ ปอนปรับใส่กระเป๋าเอาไปสร้างโบสถ์ว่าซั่นปอนปรับใส่กระเป๋าไปสร้างโบสถ์สิซื้อสิบบาทก็ได้สร้างโบสถ์สิบบาทเด้ซื้อ ห้าบาทก็ได้สร้างโบสถ์ห้าบาทเด้แต่มาว่า นี่มันเป็นแนวนั้น เด้อฝากไว้หลายๆเนี่ยมื้อนี้มันมือผีสิมากินคน แต่จมคาถาดีๆพุทโธธัมโมสังโฆเด้อรัตนะทั้งสามประการนี่ เอาไว้ในจิตในใจมันมั่นคง อย่าให้ผีหัวหล่อนมันมาตัว คันมาตัวแต่ละเทื่อละพุทโธธัมโมสังโฆจมลัด คันเฮาว่าจังสี่ผีก็บ่มาตัวเฮาดอกเฮาบ่ได้เสียเงินเสียทอง เฮาเอาไปใส่ประโยชน์แนวอื่นหาเอาด้วยความขยันหมั่นเพียร แต่ว่าเฮาขยันหาแล้วมันสิบ่ค่อยได้ค่อยใส่ค่อยสอยดอก เพราะฉะนั้นจะขอปรารภไปเพียงเท่านี้เนาะ กรรมบันดาลหลวงพ่อได้เว้าต่อเลยเดี๋ยวมือใหม่ก่อนเด้อจังสิเว้าต่อ <laughs> เรื่องกรรมบันดาลนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ ธรรมะอันนี้ คันผู้ใดเข้าใจตัวนี้แล้วโอ้ยส่วง ชีวิตนี่ส่วง เป็นอย่างมันจังส่วงเพราะเข้าใจตามสัจธรรม กรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกเกิดมาแล้วต่าง ต่างกันทางร่างกายและจิตใจผิวพรรณวรรณะฐานะ เอียงต่างๆนี่เพราะกรรมที่จำแนกให้เพื่อเรียกว่ากรรมบันดาล เพราะฉะนั้นอาตมาภาพแต่ปรารภเสียงหลานพระละน้อย มาเมื่อนี้ก็เอาเลยเนาะ อย่าพากันไปซื้อเด้อเลขนั้น <laughs> คันที่ซื้อเลขแต่ละเทื่อให้คิดความเว้าอาตมาเด้อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเว้าแล้วหอหกหาพากันไปเที่ยวนั่น ไปพ่อเจ็ดแปดเก้าลืมบ้านเก่าหลังงงเงี้ยมาพ่อเห็นกันกับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตุ่มอยู่ค่อย จังซื้อเอา กวดน้ำละพรเด้อ